คือตรงนี้เขาก็มาฮอกแล้วนะน,นี่ก็คือผู้ที่เก็บทีเนี่ยยากกันสายห้ยังวันนี้อัลลี สันันนพแแกกดดไลดบีแนลเานนล่า,าอกยดีคา,าคคคคคุณส่วนใหญ่ ว่าคลิปโรกใหญ่เป็นอะไรก็เอาไปติดตามกันนะครับคือตรงนี้กับกำลังเดิมน คือตรงนี้เขาก็มาฮอกแล้วนะนี่ก็คือผู้ทีเก็บทีไงโอ้เต็มเลยเนาะมีังี้ยกเกไปเมื่อ งัวก็มีข้นกระติ้นเอ้ยเดี๋ยวเขาไปเบิร์นเนาะเ๋ากุล่ะ,อะโอ้โหทุนยาก,กันตายหาย,ยัางวันนี้ ไปมืดเลยเนาะພพิ่นบ่เหลือหยังเลย